สวัสดีคุณลูกค้าในอนาคตนี่คือเสียงจากร้านซามูไรเกี๊ยวซ่าราชาคอนด็อกแอนด์บิงซูนะครับ ร้านนี้นะครับเป็นร้านที่ขายเกี๊ยวซ่าคอนด็อก และบิงซู วิธีการสังเกตร้านนี้นะครับก็จะมีตัวซามูไรเนี่ยครับยืนอยู่หน้าร้านหรือว่าอยู่ในไวเนียลอยู่ในป้ายไฟนะครับ ที่ต้องให้จำนะครับเพราะว่าร้านนี้นะครับเป็นร้านไม่ประจำนะครับที่มีลูกค้าประจำทุกที่ที่ไปขายนั่นคือสโลแกนร้านเรานะครับดังนั้นเราจะย้ายที่ไปเรื่อยๆนะครับลูกค้าต้องคอยสังเกตเอาเองว่าร้านเราเนี่ยอยู่ตรงไหน ทีเด็ดของร้านนี้นะครับทำให้ลูกค้านะครับกลับมาซื้อซ้ำได้จนเรานับเขาเป็นลูกค้าประจำได้ครับไม่ว่าเราจะไปขายที่ไหนเนี่ยก็จะมีคนนะครับกลับมาซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเรานะครับต้องจดเป็นสถิติว่าเอ๊ะ คนไหนเขาเป็นคนที่ทำสถิติสูงสุดในการทานของแต่ละอย่างมาดูกันครับ มาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับนั่นคือเกี๊ยวซ่าครับ มีคนทำสถิติสูงสุดทานติดต่อกันแปดวันติดต่อครับเจ้าของสถิติเนี่ยเป็นฝรั่งคนหนึ่งครับอยู่ที่ปากน้ำปานเขามาเจอเราที่งานล้อมวงมันครับแล้วเขาก็มาทานเรื่อยๆครับวันละหนึ่งกล่องนะครับบางวันซื้อกล่องเล็กบางวันซื้อกล่องใหญ่ทานไปแบบนี้ครับจนครบแปดวันนะครับนั่นคือสถิติสูงสุดของเกี๊ยวซ่าร้านเราที่มีคนทานติดต่อกันสูงสุด ต่อมานะครับเป็นคอนด็อกนะครับสถิติคอนด็อกนี่ก็มีทำไว้หลากหลายที่นะครับอย่างที่แรกนะครับคือแม่ค้าร้านหอยทอดนะครับเขาไปเจอเรางานวัดถ้ำแก้วครับเขามาซื้อห้าวันติดต่อครับวันละสองไม้นะครับเป็นสองพี่น้อง ต่อมานะครับเป็นน้องกัสนะครับจากวัดทุ่งเฟื้อนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับน้องกัสเนี่ยทานสี่วันนะครับไปหกไม้นะครับวันแรกทานสองไม้วันสุดท้ายทานอีกสองไม้นะครับ และเจ้าของสถิติหกไม้เทียบเท่ากันครับน้องน้ำขิงจากวัดกุยบุรีนะครับน้องเขาไปเจอเรางานที่วัดกุยบุรีก็มาทานหกไม้ติดต่อกันเฉกเช่นเดียวกันครับ แต่สถิติทั้งหมดนะครับที่กล่าวมานะครับถูกทำลายไปแล้วเรียบร้อยที่งานกินหอยตกหมึกนะครับ เราไปพบเจอกับน้องแมนครับน้องแมนเนี่ยเป็นคนที่มาทานเราตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วปีนี้เนี่ยเขาก็กลับมาอีกครั้งครับมาทานคอนด็อกร้านเราเนี่ยเก้าไม้ติดต่อกันครับใช้เวลาทั้งหมดในงานแปดวันเท่านั้นครับ ในตอนแรกนะครับเราก็คิดว่าคงไม่มีใครที่จะมาล้มสถิติน้องแมนได้แล้วแต่ไม่ใช่ครับคนที่มาล้มได้คือน้องน้ำขิงครับน้องน้ำขิงเนี่ยขายส้มตำอยู่ร้านข้างๆเราครับชื่อเดียวกับน้องน้ำขิงจากวัดกุยบุรีเลยนะครับแต่คนละน้ำขิงกันนะครับ น้องน้ำขิงเนี่ยวันแรกๆเนี่ยเธอทานวันละหนึ่งไม้นะครับพอวันหลังๆเนี่ยเธอเริ่มเพิ่มเป็นวันละสองไม้สองไม้สองไม้ไปจนจบงานครับ ครบแปดวันน้องน้ำขิงทานคนเดียวไปสิบสองไม้ครับนั่นจึงเป็นสถิติลำดับหนึ่งของทางร้านเรานะครับในตอนนี้ ดังนั้นนะครับใครยังไม่เคยทานนะครับมาลองดูสิครับว่าทำไมร้านนี้นะครับถึงมีคนมาทาน corn dog ซ้ำกัน หลากหลายสถานที่หลากหลายเวลานะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับคือการทานซ้ำไปซ้ำมามากที่สุดสูงที่สุดคือสิบสองไม้ติดต่อกันมาลองดูครับว่ามันเพราะอะไรกันแน่ และมาถึงอย่างสุดท้ายนะครับก็คือบิงซูนะครับบิงซูร้านเรานะครับขายมาเก้าปีแล้วนะครับจึงมีลูกค้าประจำเนี่ยเยอะแยะมากมายครับสถิติที่เราได้บันทึกไว้นะครับเกิดขึ้นที่นครนายกนะครับเป็นแม่ค้าร้านไก่ทอดนะครับเขามากินร้านเราเนี่ยก่อไฟลาวารสเดียวนะบางวันถ้วยกลางบางวันถ้วยเล็กบางวันถ้วยใหญ่ห้าวันติดต่อกันครับและไม่ได้เกิดขึ้นสถานที่เดียวครับเกิดขึ้นที่ปากน้ำปานงานล้อมวงมันครับเป็นแม่ค้าลูกชิ้นเดือดมากินห้าวันติดต่อเช่นเดียวกันครับ และหนักกว่านั้นครับคือรสสตรอเบอรี่ครับรสสตรอเบอรี่เนี่ย เจ้าของสถิติชื่อว่าน้องลูกว่าครับน้องลูกว่าเนี่ยมาทานเรา เก้าวันติดต่อกันนะครับเราไปขายสิบเอ็ดวันนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ไม่รู้น้องก็ติดใจอะไรนะครับมาทานเก้าวันติดต่อกันนะครับ ทั้งที่งานก็มีของขายเยอะแยะมากมายนะครับแม้แต่บิงซูเราก็มีรสเยอะแยะนะครับแต่เขาก็เลือกทานแต่รสเดิมนะครับนั่นคือสตรอเบอรี่เก้าวันติดต่อกันครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะครับคุณลูกค้าก็จะมองเห็นอยู่แล้วครับว่ามันเกิดการทานซ้ำขึ้นในทุกๆอย่าง ที่เราขายนะครับเกี๊ยวซ่าคอนด็อกและบิงซู เราจึงอยากให้คุณลูกค้าครับมาลองทานดูนะครับว่ามันเป็นยังไงถึงได้มีโอกาสการทานซ้ำเยอะกันขนาดนี้ และถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับนี่ไม่ใช่ร้านอาหารจานหลักนะครับไม่ใช่ข้าวไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ผัดไทยไม่ใช่หอยทอด ไม่จำเป็นต้องกินเลยก็ได้ครับ มันเป็นของทานเล่นครับที่ร้านเราเนี่ยตั้งใจทำจริงๆให้คุณได้ทานอย่างจริงจังเพราะเราต้องการเป็นร้านที่จริงใจกับคุณครับและนี่คือเราซามูไรเกี๊ยวซ่าราชา corn dog and บิงซู แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ